ครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE เลยกันนะครับอ่ะคลิปนี้นะครับนะผมก็ตั้งใจถ่ายให้ดูเลยนะครับว่าเวลาของถึงเนี่ยนะครับผมทำอะไรบ้างนะครับอ่ะอันดับแรกผมก็ต้องแกะมา set up ก่อนเลยนะครับพวกสปริงยองต่างๆหรือว่าสายนะครับแล้วก็รวมไปถึงเอฟเฟกเนี่ยนะครับต้องมีการ set up เสียงก่อนนะครับนะอยู่ดีๆเราจะถ่ายรูปแล้วไปโพสต์ขายเลยเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้นะครับผมทำไม่ได้เพราะว่าเราจะมอบสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราไม่ได้ set up นะครับหรือมันไม่ถึงใจเนี่ยคนซื้อส่วนใหญ่นะครับร้านผมเนี่ยนะครับเขาซื้อการ set up เขาซื้อเพราะเสียงที่เขาชอบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้ set up เนี่ยนะครับเราจะไม่ขายแน่นอนนะครับเราจะไม่ถ่ายรูปลงไปขายแน่นอนนะเพราะว่าเพราะว่าเราทำไม่ได้จริงๆนะครับมันขัดต่อใจเราเราต้องมอบสิ่งที่ดีที่สุดนะครับนะเราจะต้อง set up มันดีก่อน เห็นปะเนี่ยคือเราจะต้อง set up แบบนี้ก่อนเราถึงจะถ่ายรูปแล้วก็ลงขายหรือแลกเปลี่ยนอะไรก็ว่าไปเนี่ยแล้วนี่คือสไตล์ของร้าน JUMBOH GUITAR FIRE เป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกท่านนะครับนะเขาเรียกว่าอะไรของมันมีเหตุและมีผลนะครับราคาเนี่ยนะที่ผมตั้งไปมันมีเหตุและผลไงใช่ไหมไม่ใช่อยู่ดีโอ้โหขอโทษนะครับมาถึงสายสูงปุ๊บยองเยิงโดงอะไรเงี้ยเอาไปขายลงไปขายเนี่ยเวลาคุณเอาไปเล่นเนี่ยครับมันไม่ได้ feel แบบเนี้ยมันไม่ได้ feel ที่คุณต้องการนะคุณต้องการ feel แบบนี้ไหมเนี่ยคุณต้องการ feel เนี่ยอะไรที่มันแบบเอ้ยมันพิ้วมันเล่นแล้วมันพิ้วมันเล่นแล้วมันลื่นเนี่ยคุณต้องการสิ่งนี้นะครับในการซื้อขายเนี่ยนะผมจึงทำคลิปบอกหลายๆคนเลยว่าบางทีเนี่ยนะครับนะบางทีร้านผมเนี่ยราคามันสมเหตุสมผลครับเรามาเนี่ยเห็นไหมเครื่องมงเครื่องไม้เครื่องมือเราต้อง set up ก่อนนะครับนะเอออย่างที่บอกไปเราต้อง set up ให้ให้แบบให้ดีที่สุดก่อนให้เราชอบก่อนนะครับผมจะยึดถือตัวตัวผมก่อนนะนะเราก็ไม่ได้ว่ามาตรฐานเราสูงหรือดีมากอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเราจะทำให้มันดีที่สุดให้มันได้เสียงในระดับพวกอ่า Kemper นะครับหรือ แอค ตรงนี้หรือ Marshall อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับคือคุณภาพและเครื่องเสียงเหล่านี้นะครับมันก็เป็นตัวชี้วัดและเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณภาพเสียงที่ออกมาเป็นอย่างไรอ่านะครับนะนะมันมันคือเขาเรียกว่าเราใช้ของสายจงสายแจ็คเราใช้อย่างดีคุณภาพเนี่ยนะครับมันออกมาทุกเม็ดเบสกลางแหลมมันออกมาเป็นยังไงเนี่ยอันนี้เราฟังดูมันไม่ไม่โกหกกันไม่ได้ครับเห็นไหมคือเสียงประมาณนี้แล้วที่สำคัญมันเล่นง่ายนะครับเพราะว่าเรา set up แล้ว อันนี้คือกีตาร์ราคาหลักพันนะครับ แม็กลอเรนนะฮะไม่ใช่ Ibanez นะครับเออต้องบอกอย่างนี้เลยเห็นไหมครับนี่ครับนี่คืออะไรวันนี้เราต้องแบบเฮ้ยบางทีมันต้องเลือกอะจริงๆนะบางคนเอ้ยจะมองว่าราคามันขนาดนี้อะไรอย่างนี้ร้านพี่จัมโบ้อะไรประมาณนี้นะครับผมเข้าใจนะผมเข้าใจว่าบางทีเนี่ยเราต้องดูถึงเนื้อในด้วยนะครับว่าเอ้ยเฮ้ยเขามี setup ด้วยว่าเสียงแบบเนี้ยเฮ้ยเขาไม่ได้มาถึงแบบมาถ่ายรูปถ่ายรูปเขาแบบเนี่ยไหมมีฉีดน้ำยงน้ำยาทำความสะอาดอย่างดีสายเสยนะครับถ้าตัวไหนที่สายมันไม่ไหวจริงเนี่ยผมเปลี่ยนสายให้อีกนะครับอ่าสายเราซื้อมาเป็นกุลุตแบบนี้เห็นไหมครับข้างหลังก็มีเห็นไหมครับอ่าเราเปลี่ยนสายให้คุณอีกอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับโอ้โหผมบอกได้เลยว่า หนึ่งเนี่ยถ้าคุณซื้อร้านผมเนี่ยนะครับนะอันนี้อันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่แต่แต่ถ้าคุณซื้อร้านผมเนี่ยนะครับนะจะซื้อร้านอื่นก็ได้นะ <laughs> แต่ถ้าซื้อร้านผมเนี่ยนะครับเนี่ยมันมีบริการอย่างเงี้ยมันมีคลิปแบบนี้ให้คุณดูเห็นไหม คือคุณมั่นใจและคุณปลอดภัยได้เลยว่าคุณได้รับของดีแน่นอนนะครับเนี่ยเขาทำอย่างไรมาเนี่ยนะครับนะหลายๆคนซื้อไม่ได้ไม่ได้ซื้อเพราะว่าแบบว่า ราคาหรือว่าซื้อเพราะอะไรอะซื้อเพราะความชอบ ชอบในการ set up นะครับในเสียงบางคนถึงขนาดส่งมาให้ set up อะไรอย่างนี้อย่าหาว่าผมคุยนะจริงๆแต่ถ้าผมไม่คุยเนี่ยคุณไม่มีข้อมูลจริงๆนะครับผมจะมานั่งชี้ไม้ชี้มืออย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ถูกป่ะเออเพราะนั้นต้องต้องคุยให้คุณแบบว่าเฮ้ยต้องเขาต้องมีข้อมูลนะถ้าเขาจะซื้ออะไรอะไม่ใช่เฮ้ยเห็นแค่ราคาว้ายไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยคุณต้องดูเปรียบเทียบกันหลายๆอย่างนะครับบางทีผมเจอเนี่ยนะครับ ซื้อมาสายเป็นสนิมเฟดดำปื๋อเลยไม่ได้ขัด ถ้าชงแล้วจิ้มไม่ได้ตั้งยองเยิงงงโอ้โหอารมณ์อะไรคอกแคกคอกแคกซีละตรงเลตเตอร์แทบจะพังแล้วอย่างเงี้ยเห็นไหมคุณก็ต้องเอาไปซ่อมเอาไปส่งช่างซ่อมอีกเห็นไหมแล้วการขอคำปรึกษามันก็ยากเพราะว่าคุณไม่ได้ซื้อมืออาชีพไงนะเฮ้ยพี่ชมพู่เนี่ยซาวผมเป็นประมาณอย่างนี้พี่ เฮ้ยใส่ delay ยังไงพี่นะมันค้าขายกันได้ยาวนานเห็นไหมครับนี่แหละนี่คือข้อแตกต่างนะครับนะผมบอกเลยว่าความว่ามืออาชีพกับมือสมัครเล่นมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยครับบางทีเนี่ยเราต้องเลือกนะคนเราเนี่ยจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองทั้งนั้นแหละไม่มีใครเรียกว่าเฮ้ยเลือกสิ่งที่ไม่ดีเลือกสิ่งที่อันดับรองๆไม่มีหรอกครับนะผมเองก็เหมือนกันนะทุกอย่างจะกินอะไรจะเสพอะไรเนี่ยต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเสพและกินเข้าไปนะครับนะ ก็เหมือนกันแหละครับนะของก็เหมือนกันเราจะซื้อแหวนซื้อสร้อยอะไรก็แล้วแต่เราต้องเลือกเลือกสิ่งที่ดีเลือกสิ่งที่มันถูกใจนะอ่านะครับเนี่ยร้าน JUMBOH GUITAR FIRE ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะถ้าคุณชอบความชัดเจนนะครับชอบการรีวิวนะครับชอบในจิตใจของคนของผมเนี่ยนะครับนะของผมเลยเนี่ยอ่ะพูดกันตรงๆนะครับซื้อร้านผมได้เลยนะครับนะเราชัดเจนสุดๆแล้วนะครับผมเชื่อว่าผมดูมาหลายร้านแล้ว และก็ดูมาหลายคลิปแล้วแล้วก็อาจจะเอ่อ ก็มันคนละสไตล์นะครับนะอันนี้เราไม่ได้ว่าอะไรเขาหรือไม่ได้ว่าอะไรเรานะครับคือแต่ว่า เราจะบอกว่าร้านเราเป็นยังไงนะครับเออร้านเราเป็นแบบนี้เลยนะครับชัดเจนอย่างนี้กับลูกค้าแน่นอนนะครับนะก็เรียกว่าของดีจริงไม่จกตาแน่นอน โอ้โหเป็นไงเสียงแค่เสียงโซโล่เนี่ย นะต้องปรับให้ดีอย่างนี้เลยเห็นไหมครับเนี่ยคุณซื้อไปคุณก็ได้เสียงแบบนี้ เห็นไหม ปิดปุ๊บไม่มีเสียงจี่ไม่มีเสียงฮัมเห็นไหมนี่คือการตั้งแบบมืออาชีพเห็นไหมครับพอเปิดมานิดนึงอ่ะ สามารถจะเล่นแบบว่า เห็นไหมจะเล่นแบบครันๆอะไรได้นะเปิดเต็มๆก็ได้ เห็นไหมครับเนี่ยครับนี่คือความเป็นมืออาชีพนะเสียงสโลว์ก็เหมือนกันเนี่ยพอกดปุ๊บไม่มีเสียงฝ้าเสียงจี่เสียงฮัมเนี่ยครับนี่คือความเป็นมืออาชีพผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณซื้อกับมืออาชีพอย่างที่ผมเน้นย้ำหลายๆคลิปซื้อกับมืออาชีพคุณจะได้ความเป็นมืออาชีพซื้อกับ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับปลอดภัย เห็นปะ จัดไปครับผมเชื่อผมจัดไปครับ